สวัสดีค่ะวันนี้ มาพบกับเหลี่ยมพี่เต้จุฬานะคะแลกข้ามฟรีกับป๊อปฟอเจ็ดนะคะส่วนตัวยกฝั่งนี้จะเป็น แรงเงาหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาแจ้งมาอย่างนี้นะคะฝั่งนู้นก็จะเป็นพี่ดำฟอเจ็ดนะคะ โอ้โห อันนี้แลกข้ามฟรีนะคะ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่2-1ค่ะโดยฝั่งเจ้าบ้านเป็นฝ่ายนำอยู่นะคะ ตอนนี้ฝั่งเจ้าบ้านยังเป็นฝ่ายนำอยู่นะคะ2-1นะคะอันนี้จะ เป็นเหลี่ยมแลกข้ามฟรีนะคะระหว่างพี่เต้จุฬาแล้วก็ป๊อปฟอเจ็ดนะคะ โอ้ยมาบังหน้าให้หน่อย
ฮะ
พ่อทำอะไรจะไลฟ์เพจเหรอ
คุณอะเลาะได้จะเครื่องแต้มหมดแล้วพอยังไป เดี๋ยวพ่อแชร์ก่อน
สกอร์2-1ค่ะ โอ้ตอนนี้เป็นแต้มเลยค่ะฝั่งเจ้าบ้านลูกนี้ ขยับขึ้นไปเป็น3-1
ไปว่า2-1อีกเตะมันนู่นนี่ โอ้ย
ไม่ข้ามอ่ะลูกนี้
อย่าคุยนะเขาเตะมือนึงกันเดี๋ยวเขา
1-3ค่ะ เตจุฬาเสิร์ฟไปได้แต้มค่ะลูกนี้ ขยับมาเป็น2-3ค่ะ
แม่ยังไม่ได้เลยพ่อบาท กล้าเล่นอยู่ เมื่อมึงแม่เงามันเล่นหรอบ่เกี่ยวเลย
โอ้ลูกนี้เรียบร้อยดี
5-4 5-4เฮ้ย3-2ต่อ2,000พอ เฮ้ย3-2ต่อ3-2ต่อ3-2
3-2ค่ะ
ฟังนั่นก็เสิร์ฟแต่ก็ญาติแต่บ่ถือไอ้แม่งเงา
โอ้โห
ไลฟ์สดฝั่งไลฟ์สด ไอ้ตั้งกล้องสองตัว โอ้ยมาเบิ่งแต่ก่อนสมีบ่น่าโทษมือปืนมาเป็นองครักษ์ดอก
3-2ค่ะฝั่งเจ้าบ้านยังเป็นฝ่ายนำอยู่1แต้มนะ
ปลาไข่มาเบิ่งแต่ก่อนสมีโทษ
ใครว่ามีเงาไม่เก่งกับปากกาไปลองดู
เดินมาฝั่งนี้เนี่ยฝั่งสแลน
แล้วก็2-3ค่ะ โอ้โห เอาข้ามน่าจะข้ามฟรีนะคะข้ามหมดทั้ง4คนหรือเปล่า ล้นค่ะเป็นแต้มไหมคะลูกนี้ ออกค่ะลง
ก่อนที่จะไปจีบเดียวขอยามาไอ้สูบจะม้วนดู3-2มีวันนี้ครับหัวเนี่ย
3-2ค่ะตอนนี้ฝ่ายเจ้าบ้านเป็นฝ่ายส่งลูกค่ะ แบบนี้ล็อกกันนานอยู่เหมือนกันนะคะ ข้ามฟรีนะคะ
โอ้หากันอยู่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ก็บ่พอกันจังเทื่อแล้วเว้ยยกหูยางหากันออมสนามอยู่
สกอร์ที่3-2ค่ะ
กินนี่ชินกิน
ยังล็อกไว้ได้อยู่นะคะในส่วนของฝั่งพี่
คอมต่อ
เต้จุฬา
3-2มีไหมครับหัว หรือไม่คัดมาเลย
ว่า เออ เออ
บอสจีบไหมเนี่ย
ว่า
หนึ่งไม่เสิร์ฟ
โอ้โหกูไลฟ์สดอยู่อ่ะ กูเดินไปไม่ได้อะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวโทรมาเดี๋ยวโทรไป
มาถ้างั้น
เออโทรไปโทรไป
2-2เอาให้หนึ่งยกผมข้าม
สกอร์ที่3-3ค่ะ
บอบริยานเก็บจะเก็บนะ ย่างหาแข่งนะออกตรงนะ บ้าบอยอย่าง
3-3ค่ะ
อาวุธมาถืออย่างไอ้เพิ่น เฮ้ย ลูกพี่ แมงเงาสู้ๆลูกพี่เหมือรับ ไอ้นี่เหมือรับเหมือรับเนี่ยเหมือรับเหมือรับ
สกอร์3-3ค่ะ3เท่าค่ะ โอ้โห ลูกนี้นะ
ว่ามากินเหล้ามากินเบียร์มาเบิ่งตะกร้อนี่บ่น่าเอิ้นมาปืนมาดอก ปางัดเราใจบ่ดีป่ะปางัดเราบ่เคยพอแบบนี้ เอามือปืนมาทางข้างปางัดนี่
โอ้เป็นแต้มของฝั่งพี่เต้จุฬานะคะ ขยับขึ้นไปเป็น4-3ค่ะ
พี่น้องสนามข่อยถามว่าจะเชื่อ เกือบ20,000อ่ะ
3-4ค่ะ
ลูกไส้ตะวิดกับพิซซ่า
ไม่ข้ามค่ะลูกนี้
ยิ้มมาแล้วยิ้มมาแล้วออกมาพร้อมกันเข้ามาพร้อมกัน สายในมันแน่นสายในมันแน่นบอกกันไปบอกกันไปว่าวงในมันแน่น
เลียลูกนี้
กลัวหัวแพ้กัน เชื่อกลัว พี่แห่5,000จะบอกไหน รอแค่ฟังคุณเตะโอ้เชื่อย่อยมึงหนึ่งโดดเดียวเดียวตายด้วย ก็ที่ใส่ก็ตายเลย กูเมาเบิ่งแง่แต่ก่อน หนึ่งโดดเดียวนักกว่านี้ เอาสิไว้เป็นสปอนเซอร์บางทีนะเจ้าอ่ะ หนึ่งโดดเดียวบ่แห้งหรอก กล้าบ่มึงเกี่ยวหัวบางคนขับพี่มึงแง่แต่ก่อนมึงแง่ เสือปล่อยแห้งมึงแง่
เป็นแต้มและฝั่งวิเต้จุฬานะคะลูกนี้
แพ้นี่กลัวมันสั่งบุฟเฟ่ต์เนาะ สุดท้ายพระเยซูเสียไปเลย แล้วต้องถามเนาะ ลูกสาวเรา ลูกสาวเรามา เอ๊ะลูกสาวเราอะไร เนี่ย ยังบอกกล้าเตะถึงคนขามไปเขียวเนี่ย
เป็นแต้มอีกแล้วค่ะ6-3ค่ะระหว่างวิเต้นำขึ้นไป6-3แล้วค่ะ ได้แต้มอีกแล้วค่ะลูกเสิร์ฟของพี่เต้จุฬาเราขยับขึ้นไปเป็น7-3ค่ะ
ยังไม่ไหนเนี่ย ขาดคืออะไรขาด เตรียมเท่าไหร่ 7-3 6-2ต่อพันเดียว แมงเงาตะกร้อผี โอ้ซื้อสปาขนาดเรียมสิก็บ่มีตรงนี้ไผสิกล้าตี ข่อยอยากได้คนมันใส่มาเตะข่อย บ่
3-7ค่ะ
เร็วตะกร้อ
ค่ะสกอร์ที่7-3ค่ะฝั่งพี่เต้จุฬาเป็นฝ่ายนำ
บอกอีกแล้ว ตาย
3-7ค่ะ
ที่มันอยู่บางบอยไว้แค่เราไว้ มองอีกแล้ว ปาดขัดหลัง ปาดว่ะ
<laughs>
ไอ้ ตามมันข้ามเขียว นี่ เดียว พี่หนึ่งข้ามสีเขียวแปรฝั่งนี้ข้ามฟรี พี่หนึ่งข้ามสีเขียวกับแปรฝั่งนี้ข้ามฟรี
โอ้ลูกเสิร์ฟพี่เต้ลูกนี้สุดยอดมากเลยค่ะ ขยับหนีออกไปเป็น8-3แล้วค่ะ
ข้ามหัวไหมล่ะ
8-3ค่ะ
กูจะเขามาเฮียอยู่อย่างหนึ่ง
โอ้โห ลูกนี้
เล็ก ขัดหลังขัดหลัง มาแล้ว อ่อนมาเลย
ตอนนี้ฝั่งพี่เต้จุฬายังเป็นฝ่ายนำอยู่นะคะ8-3
ตอนนี้พิจใจกันอยู่ เสือพิจใจกันอยู่ เดี๋ยวก็ได้เจอแต่เสร็จเดี๋ยวก็ได้เจอ เสือบ่ลงรอยกัน
3-8นะคะ
ไอ้ มาตบมาเล่นกันนี่มาข่อยว่าเป็นตัวเล็กมา มาเล่นกัน3 ขวดบ่แม่นตัวเล็กมา
8-3ค่ะ
คือกัน
เป็นแต้มค่ะลูกนี้ฝั่งเจ้าบ้านทำไม่ข้ามนะคะ พี่เต้จุฬาขยับขึ้นมาเป็น9-3ค่ะ
ตัวเล็กกูพี่หอย
ห่างแล้วค่ะโอ้3-9ค่ะ
เสื่อมง่ายเว้ย
ห่างแล้วค่ะ เป็นแต้มไหมคะฝั่งเจ้าบ้านลูกนี้
ว่าแล้ว เจ้าสีแดงมาเศร้าคน เจ้าแดงมาจับคนเย็นเคเอ้ยไว้คิดผิดเพราะว่าเจ้าสีแดงมาจับคนเนี่ยเมื่อกี้ ไหนเลยจับ เจ้านี่ก็เป็นแม่นที่หลีลูกพี่
มาค่ะ ต้องขออภัยเลยนะคะเมื่อกี้แต่ก็โดนขากล้องเต็มๆเลยนะคะ แอดมินก็หลบพอแอดมิน
สเปรย์ไปยืนข้างนอกเลย สเปรย์ไป ตรงขามเนี่ย โอ้โหแต่ว่าเตะไปตรงขามเลยวะ ปกติก็ไอรีกันอยู่แล้ว นะแบบไปเงามันเป็นของมัน แรงแต้มน้ำอย่างแรงจับ มันแต้ม
สกอร์ยังอยู่ที่9นะคะแอดมินขอ ฝั่งแต้มก่อน9-4ค่ะ ฝั่งเจ้าบ้าน ยังเป็นฝ่าย ตามอยู่นะคะ ขยับขึ้นมาเป็น10-4แล้วค่ะ
เจ๊ เจ๊เอาซิปมา200เจ๊ ไอ้เจ๊เอาซิปมา200นี่
10-4ค่ะ
พี่เล็กพี่เล็ก หาเหลี่ยมให้หน่อย ไม่สู้อะไรให้หาเหลี่ยมให้ หาเหลี่ยมให้หน่อยเนี่ย ก็ติดมักเมาเนี่ยติดคุกไปจะโดดเลย
นะคะ4-10มาค่ะสกอร์10-4ค่ะ ได้แต้มค่ะลูกนี้ขยับมาเป็น11-4ค่ะขอประทานโทษ เพราะว่าน่าจะลูกเดียวเกมนะคะ ค่ะแต้มเดียวเกมค่ะ11-4ค่ะ โอ้โหค่ะลูกนี้พี่เต้
เฮ้ยนี่20ต่อ200พอ20ไอ้20ต่อ20
4-11ค่ะ
ใครลองก็ได้ยกเว้นแต่แมงเงาเนี่ย
ล้นแล้วค่ะจะเป็นแต้มไหมคะฝั่งเจ้าบ้าน โอ้เป็นแต้มค่ะขยับขึ้นมาเป็น5-11ค่ะ 5-11ค่ะ
เสีย โอ้ย
ขยับมาเป็น6-11ค่ะ
บางงานเอา20ไปเลยเดียว บางงาน ไปต่อเลยก็ต่อ20ไปเลย สนาเดแพ้เขามาเดี๋ยว แพ้เขามาสองเทื่อเดี๋ยวจะหูเนี่ย
ไม่งั้นมะเร็งจะไม่มาเยือนแล้วนะ
เตะต่อ2-1แพ้มาสองเทื่อแล้วจะทำให้เตะ
มาค่ะสกอร์แต้มเดียวเกมค่ะ11-6เกมค่ะลูกนี้ พี่เต้จุฬาปิดสกอร์ไปได้12-6นะคะเอาชนะฝ่ายเจ้าบ้านไปได้นะคะยังไงเดี๋ยวมาพบกันต่อในคลิปถัดไปนะคะมาดูกันว่าจะเป็น ฝั่งใคร
เฮ้ยเหมือลง เฮ้ยนี่เหมือลงพี่เหมือลงพี่ เฮ้ยไม่รู้
เยอะมากครับเยอะมากเยอะมากแอดมินครับที่ถ่ายในเงาให้ครับ